พูดถึงครูคนหนึ่งนะครับที่สอน ให้ผู้ชายนั้นมีเมียน้อยได้ อยากจะพูดตรงนี้เหมือนกันว่านะครับ การที่คนเราจะมีเมียน้อย หรือว่าสอนให้ผู้ชายเนี่ยนะครับมีแฟนหลายๆคน นะโดยใช้คำขึ้นต้นว่าครู ครูเนี่ยรากศัพท์มาจากภาษาสันสกฤต แปลว่าครุนะครับคือผู้แบก ลูกศิษย์แบกคนที่ตัวเองสอนให้ประสบความสำเร็จ แต่ถามว่าครูคนนี้คุณแบกอะไร คุณกำลังสอนให้คนเห็น กิเลสเบื้องต่ำของตัวเขา ไม่ได้สอนให้คนนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตเลย การประสบความสำเร็จในชีวิตไม่จำเป็นต้องมีเมียเยอะ หรือไม่จำเป็นต้องไปจีบผู้หญิง การสอนแบบนั้นคือเป็นการคุณกำลังดูถูกเพศแม่ของคุณเอง ว่าเป็น ผู้หญิงที่มีเลเวลต่ำกว่าเรา ขอโทษนะครับ ครูคนนี้แหละครับ คือเป็นครูที่มีสันดานต่ำเพราะอะไร เพราะถ้าคนไม่มีสันดานหรือความคิดต่ำๆจะบอกไม่ได้เลยว่าคนนั้นหรือผู้หญิงคนนั้นต่ำกว่า ผู้หญิงไม่มีใครต่ำครับ อาจารย์กล้าพูดตรงนี้เลยนะครับ ผู้หญิงคือเพศแม่ การที่คุณบอกว่าจะไปจีบแม่ม่ายจะไปจีบคนนั้นคนนี้ จะไปจีบคนที่เลเวลต่ำกว่า ความคิดของครูคนนั้นแหละครับ มันผิดจริยธรรมจารีตของคนเรา อาจารย์ขอคลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับ เพราะเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควร ไม่เหมาะไม่ควร แต่แน่นอนครับ มันก็จะมีคนบอกว่าชอบครูคนนี้สอนดีเขาสอนถึงกิเลสคน แต่ขอโทษ การสอนแบบนี้เท่ากับการเหยียดหยามเพศแม่ เพศแม่คือเพศที่เราต้องการให้ความเคารพ คนมีเมียน้อยมีเมียเยอะนั่นขึ้นอยู่กับบุญวาสนา อาจารย์ดูดวงเนี่ยอาจารย์ไม่เคยเหยียดหยามว่า คนคนนี้เคยเป็นผู้หญิงแบบนี้ คนคนนี้เป็นผู้หญิงแบบนี้ คุณควรจีบเขาแบบนี้ไม่เคย แต่จะดูตามบุญกุศลเป็นแบบนั้น นะครับคำว่าครูคือต้องแบกให้ลูกศิษย์นั้นประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จทางด้านศีลธรรม ความเจริญด้านการงาน และความเจริญด้านความรัก มันไม่ใช่ว่าคุณมีเมียเยอะแล้วคุณจะมีความรักที่ดี ไม่ใช่ การสอนให้คนบรรลุเรื่องกามถือว่าเป็นครูได้ด้วย นะครับ อันนั้นก็ถือว่านะครับ เขาอาจจะมีความสำเร็จอย่างนั้นจริง ๆ แล้วคนที่สอนในทางชั่ว แล้วมีคนเชื่อในทางชั่ว ขอโทษนะครับ อนันตริยกรรม หรือหมายถึง บาป คือถ้ามีคนเชื่อเป็นหมื่นคน บาปก็หมื่นเท่า มีคนเชื่อเป็นแสนคน บาปก็แสนเท่า อาจารย์ก็เคยเป็นคนแบบนั้นมาก่อน เคยเป็นคนชั่วแบบนั้นมาก่อน แต่ไม่เคยสอนใครให้ชั่วด้วย อาจารย์เนี่ยตอนนี้ยึดหลักคำเดียวคือสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติ ณ ปัจจุบันนี้ถามว่าถ้าย้อนไปในอดีตของอาจารย์ชั่วไหม แน่นอนครับ แต่ในปัจจุบันนี้เราขอก้าวออกจากความชั่วนั้น เพื่อมาสอนว่าคุณไม่ต้องมาทุกข์เรื่องของความรัก ถ้าคุณบริหารความรักนั้นให้ดีๆ ไม่จำเป็นต้องไปจีบใครที่มีเลเวลต่ำกว่าคุณ เพราะคุณนั่นแหละต่ำกว่าคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นทำไมเขาถึงมีลูกศิษย์เยอะ ก็เพราะว่าผีเห็นผี เอาไปคิดดูนะครับ มีแต่คนที่มีจิตใจที่เจริญแล้ว ถึงมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องทรามเรื่องมันต่ำช้า แต่ถ้าคนที่เขามีหลักแต่ถ้าคนที่เขาไม่ชอบเรื่องศีลธรรมเขาก็จะไปเรื่องนี้ครับ อาจารย์ไม่แปลกใจเลยว่าหลายคนถึงทำไมต้องมาเข้าข้าง ฝากไว้ให้คิดนะครับ